ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาท่งนาเด้อค่ะเด้อ มาชมสวนข้าวโพด แดดแจ่มแจ่มมื้อนี้ ชมสวนข้าวโพดที่ปลูกไว้ โอ้ งามค่ะ ปลูกอยู่ข้างห้วยนี่ล่ะค่ะ นี่ห้วย เป็นห้วย ข้างโน้นก็เป็นห้วย ก็มีบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งกำลังออกดอก ออกดอกปลูกแซมไว้ป่าข้าวโพดนี่ล่ะค่ะ ข้าวโพดก็บ่ทันได้เป็นฝักดอก ต้นบักฮุ่งต้นหนึ่งก็ออกดอกแล้ว ออกดอก กำลังออกดอก โอ้ ข้าวโพด จักหน่อยข้าวโพดก็สิได้ออกดอก แล้วก็สิออกฝักเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะ งามคัก งามแล้วก็สิเก็บไปขาย ต้มขายค่ะ ต้มขายนำตามหมู่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ปลูกก็บ่หลายปานใดเด้อล่ะ ก็สิประมาณ มันเป็นลายยาวเนาะ ถ้าแม่นนี่ก็สิเกือบๆ งานนี่ล่ะค่ะ บ่ถึงงานปานใด เป็นลายยาว มันก็เลยทรงเป็นยาวๆ ก็สิว่าหลายก็บ่หลายปานใดค่ะ ก็เป็นกระท่อมพักเซา เวลาออกมาห้วยมาหยังเนี่ยค่ะ กกบักฮุ่ง ฮุ่งกกนั่นก็เป็นก้านสีม่วงๆ แปลกๆ อยู่ บ่ค่อยคืออั่นซุมก้านขาวปานใด มันสิคนละพันธุ์คิดว่า อันนี้ก็ก้านขาว แต่ว่าต้นนั่น ต้นที่มันออกหน่วยนั่น มันสิออกสีม่วงๆ ก้านสีม่วงๆ จักหน่อย จักว่าพันธุ์อิหยังบ่รู้คือกัน ว่าแต่กกบักฮุ่งก็ปลูกไว้โลดค่ะ แล้วก็สิมีบักนาว บักนาวต้นนั้นก็บ่ทันได้ออกหน่วย จักสิใส่หยังจั่งสิออกหน่วย นาวก็เลย นาวแล้วก็บักพร้าว บักพร้าวกำลังใหญ่ บ่ทันได้ออกหน่วยคือกัน ต้นนั้นก็เลย ก็บ่ทันได้ออกหน่วยคือกัน มื้อนี้ก็เป็นแดดดีพี่น้อง พู้นน่ะ เทิงแดด บางเทื่อก็เป็นก้อนเมฆมาเป็นบาดๆ แดดก็แดดอยู่ แดดฮ้อนคัก จักหน่อยก็สิแดดฝนติเพิ่นว่า คันว่าแดดๆ จั่งซี้เพิ่นก็สิว่าแดดฝน นี่ล่ะค่ะ พามาชมป่าข้าวโพดนี่ล่ะ ปลูกไว้ข้างห้วย พอได้เก็บต้ม เหลือนี่ก็ไปขาย เหลือเฮากินก็ขาย พอได้ค่าปุ๋ยค่าน้ำมันไป ปลูกหน้าแล้งก็ต้องสูบน้ำใส่ หน้านี้ก็ไคแหน่ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนก็บ่ได้สูบน้ำปานใดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเพื่อนๆ ยูทูบเบิ่งกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ